ปัจจุบันบรรดานักดาราศาสตร์เลิกตั้งคำถามไปนานแล้วว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลหรือไม่ เพราะคำถามในเวลานี้คือเมื่อไหร่เราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก หลายคนยังคงมองโลกในแง่ดีว่าในช่วงชีวิตนี้มนุษยชาติอาจจะค้นพบสัญญาณชีวิตจากโลกอันไกลโพ้นได้ และอาจเป็นไปได้ที่จะค้นพบในเวลาเพียงไม่กี่ปีนับจากนี้ ในจำนวนนั้นคือนักวิทยาศาสตร์ผู้นำภารกิจสำรวจดาวพฤหัสบดีถึงกับกล่าวว่าคงน่าประหลาดใจหากไม่พบสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสบดีเลย เมื่อไม่นานมานี้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาได้ตรวจพบเบาะแสความเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเจมส์เว็บยังกำลังสำรวจความเป็นไปได้เดียวกันนี้บนดาวเคราะห์อีกหลายแห่งด้วย ขณะเดียวกันภารกิจอีกมากมายอยู่ระหว่างการดำเนินการหรือกำลังจะเริ่มขึ้นเพื่อวางหมุดหมายและแข่งขันกันว่าใครจะทำการค้นพบสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ก่อนกัน เราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยดวงดาวและดาวเคราะห์มากมายเหลือขนานับและเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพวกเราหาได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาเพียงผู้เดียวในจักรวาลแห่งนี้ ศาสตราจารย์แคทเธอรีน เฮแมน จากราชสมาคมดาราศาสตร์ในสกอตแลนด์กล่าว